สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาตัดอ้อย นะครับ เข้ามาตัดอ้อยในตอนเช้าวันนี้นะครับเพื่อพาไปคั้นน้ำก็ เข้าฤดูแล้งกันแล้ว นะครับก็ หลายๆที่หลายๆภาคหลายๆจังหวัดนะครับเพื่อนๆที่มีอาชีพคั้นน้ำอ้อยก็ ช่วงนี้ ก็คงจะขายกันได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งกันแล้วนะครับ ผมก็ตัดขาย กันทุกวันนะครับแต่ว่าก็ บาง วัน ก็ยอดขายก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ ได้ทุกวันนะครับแต่ว่าน้อยบ้างมากบ้างก็เป็น ของธรรมดานะครับ ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับก็คือ เศรษฐกิจมันก็แย่มากนะครับการทำมาค้าขายก็ ลำบากกันหน่อยก็ต้องทำใจนะครับก็ต้องดิ้นรนกันไป นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจคือจะแย่มากนะครับแย่มาก อย่างร้านค้า ที่อยู่ใกล้ๆกับผมนะครับที่อยู่ติดๆกันนะครับก็ บางละก็ทยอยปิดไปเยอะนะครับก็อยู่กันไม่ได้ นะครับบางอาชีพ การขายของบางอย่าง นะครับ บางตัวสินค้าก็ อยู่ได้บ้างอยู่ไม่ได้บ้างก็ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่เศรษฐกิจดีก็ อยู่กันได้นะครับ แต่ก็ต้องประคองกันไปนะครับประคองกันไป โดยเฉพาะพวกเราที่ว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับก็ หน้าแล้งนี่ก็ พอได้กันบ้างนะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็ ต้องทำใจนะครับ วันนี้นะครับก็คือ นอกจากมาตัดอ้อยแล้วก็ มาตอบคำถามเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ตามที่เพื่อนๆได้ถามมานะครับก็จะตอบไปนะครับ สิ่งละเล็กละน้อยบางครั้ง บางอย่างนะครับก็บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือมีคำถามว่าการตัดอ้อยเนี่ย แบบไหนถูกแบบไหนผิดกันแน่ นะครับ คือระหว่าง ตัด หมดคือตัดล้างกอ กับตัดเว้นลำ อย่างไหนดีกว่านะครับ ก็คือ อยากจะตอบว่า ไม่มี แบบไหนถูกแบบไหนผิดนะครับก็คือก็ถูกทั้งสองนะครับถูกทั้งสองอย่างจะตัดหมดหรือว่า จะตัดเว้นลำนะครับ มันก็ถูกทั้งสองอย่างนะครับ ทีนี้ มันอยู่ที่ความจำเป็น ของแต่ละคน แล้วก็ อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับว่าจะใช้เทคนิคกันแบบไหนแล้วก็ มีความจำเป็น ขนาดไหนที่เราจะตัดหมดหรือว่าตัดเว้นลำนะครับ ทีนี้ผมก็ จะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันสักนิดไอ้นี้เป็นคือของส่วนตัวนะครับส่วนตัวส่วนไร่ของผมเอง ส่วนไร่อื่นนั้นจะทำแบบไหนก็แต่ละคนก็มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไอ้นั้นก็คือ ไม่ว่ากัน นะครับทีนี้วันนี้ที่ผมจะตอบก็คือ เทคนิคส่วนตัว ที่ใช้ในไร่ของผมเองนะครับ ก็คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ไอ้นี้ก็คือเป็นอ้อย สุพรรณบุรี1นะครับ ไอ้นี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรี1ต้น กอที่เห็นอยู่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นอ้อยตอสองนะครับ นี่คือเป็นอ้อยตอสอง ตอนที่ ตัด ตอแรกนะครับ ตัดตอแรกเนี่ย ผมไม่ได้ตัดล้างกอนะครับ ไม่ได้ตัดล้างกอ เพราะว่ามันเป็นตอแรก ผมตัดเว้นหน่อ นะครับตัดเว้นหน่อก็คือไม่ได้เว้นลำนะครับ ตัดเว้นหน่อ เว้นหน่อยังไง นะครับ ก็คือเหมือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็คือมันก็มีทั้งลำแล้วก็มีทั้งหน่อใช่ไหมครับ มันเป็นอ้อยตอแรกเนี่ย ผมตัดเฉพาะต้นแก่ ออกทั้งหมด และก็ ต้นที่มันเป็นลำอาจจะมี 2-3 ปล้อง 4-5 ปล้องอะไรแบบนี้ นะครับ ผมตัดออกหมด ทีนี้ผมก็เว้นไว้ เฉพาะ หน่อเล็ก ต้นเขียวๆเล็กๆเนี่ยครับ ที่ผมเว้นไว้เมื่อตอนตอแรกนะครับ เพื่อมาเลี้ยงเป็น ตอที่สอง เป็นลำแก่ทั้งหมดคือตัดออกหมด นะครับ นั่นก็คือเราเว้นไว้เพื่อให้มันเป็นตอสองทีนี้ พอตอนเนี้ยนะครับ นี่เห็นนี่คือหน่อเล็กๆหน่อเล็กๆแบบนี้ครับที่ยังมันยังไม่จับปล้องจับลำนะครับผมเว้นไว้เมื่อตอนตอที่สองเลี้ยงให้มันโต ทีนี้พอเป็นตอที่สามเนี่ยแหละครับ ตอที่สาม ก็คือตอนนี้ที่ผมมาตัด เนี่ยครับ ตัดตอที่2ออกนะครับแล้วก็ทำเป็นตอที่3ทีนี้พอตอที่3เนี่ยครับ ผมก็จะตัดแบบไม่เหมือนกับตอแรก นะครับ ตอนที่เราตัดตอแรกเว้นไว้เป็นตอ2เนี่ย คือตัด เว้นหน่อ ส่วนพอเราตัดตอ2เพื่อที่จะให้เป็นตอ3นี่ผมก็คือทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือผมตัดล้างกอ นะครับตัดล้างกอตัดหมดไม่เหลือเลย และก็ตัดทำสาวด้วยนะครับ ตัดทำสาวเพื่อเลี้ยงเขาเป็นตอที่3นะครับ นี่ครับนี่ตัดไปแล้วเมื่อไอ้นี้ตัดไปเมื่อวานนะครับ นี่เมื่อวาน สองหลุมนี้นะครับนี่สองหลุมนี้ผมตัดไปเมื่อวานนะครับ ส่วนสองหลุมนี้นะครับสองกอนี้ เมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานซืนนี้ตัดไป สองหลุม นะครับ สองหลุมนี้ ทีนี้การตัดล้างกอนะครับทำไมต้องตัดล้างกอแล้วก็ทำไมต้องตัดทำสาวนะครับ ก็คือเราต้องการเลี้ยงเป็นตอที่3เพราะว่า ตอที่2เราไม่ได้ตัดทำสาวแล้วก็ นะครับพอเราจะไว้เป็นตอที่3เราก็เลยตัดทำสาว ตัดทำสาวเนี่ยก็คือเราก็ตัดออกหมด ทั้งกอเลยนะครับเนี่ยไม่มีลำเล็กลำน้อยลำอะไร ไม่มีเหลือนะครับ และก็ใช้ระบบ ถากหน้าดินลงไปนะครับถากหน้าดินลงไปลึกนะครับ เหลือแต่ตอลึกๆนะครับเหลือแต่ตอลึกๆทำไมต้องตัดทำสาวแล้วก็ทำไม ต้องตัดลึกๆเพราะว่า หน่อเนี่ยครับ นี่ให้เพื่อนๆดู หน่อที่มันขึ้นมา เนี่ยครับที่ขึ้นมาแซมอยู่ตอนนี้นะครับที่ว่ามันจะเป็นตอที่3เนี่ย มันขึ้นตื้นไงครับ มันตื้น มันขึ้นแค่ผิวดินนะครับขึ้นแค่ผิวดิน มันไม่ได้ขึ้นลึกนะครับเพราะว่า อ้อยพอยิ่งหลายตอขึ้นเนี่ย หน่อที่แซมขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นตื้นมาเรื่อยๆตื้นมาเรื่อยๆมันตอที่2เนี่ยมันก็ตื้นมานิดพอตอที่3มันก็ ตื้นมาอีกนะครับตื้นมาอีกทีนี้ เราก็ต้องป้องกันปัญหา ในตอนที่3ก็คือป้องกันไม่ให้อ้อยล้ม นะครับ ป้องกันไม่ให้อ้อยล้มเราก็เลยต้องตัดหมดแล้วก็ถากหน้าดินออกทำสาวใหม่หมดทั้งกอ นะครับนี่คือความจำเป็น นะครับ แต่ทีนี้เพื่อนๆจะทำกันยังไงนะครับก็ศึกษากันหลายๆคลิปหลายๆ ช่องก็แล้วกันนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยก็ทำกันยังไงแต่ทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูวันนี้ก็คือของผมเอง นะครับว่า ผมทำกันแบบนี้เพราะว่าผมต้องการเลี้ยงอ้อยไว้หลายๆตอนะครับหลายๆตอก็ต้องตัดทำสาวไปเลยคือ ในตอที่2เนี่ยตัดทำสาวเพื่อเลี้ยง ให้มันเป็นตอ ที่3นะครับ เนี่ยหน่อที่ขึ้นมามันจะไม่ได้ขึ้นมาลึกเท่าที่ควรนะครับ ในรุ่นนี้ก็เลยตัดล่างกอแล้วก็ตัดทำสาวไปเลยนะครับเพื่อให้จะเป็นตอ3มันจะได้ขึ้นมาใหม่สวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับที่ผมตัดไป2วัน อันนี้3วันวันนี้นะครับ3วันวันนี้ เนี่ยครับ ดูเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยครับ หน่อเนี่ย พอเราตัดลึกเนี่ยหน่อที่มันจะขึ้นมาใหม่มันก็ขึ้นมาลึกนะครับนี่หน่อขึ้นมา1หน่อนะครับที่มันพร้อมจะโผล่ขึ้นมาจากส่วนลึกนะครับ จากส่วนลึก เดี๋ยวหลุมนี้ เนี่ยครับ หลุมนี้มันก็เริ่มโผล่มาจากตอแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ มันก็จะโผล่มาลึกนะครับโผล่มาลึกเนี่ยพวกนี้เราก็จะเลี้ยงต่อไปนะครับ เห็นตอไหมฮะเนี่ยตอที่เราถากออกเราเฉือนออกนะครับ มันก็จะมีตออยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ปลูกลึกนะครับปลูกลึกทำให้มันมีเง่ามีตออยู่ลึก ทีนี้การตัดทำสาวก็ไม่มีปัญหาทีนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเราตัดลึกมันก็ ยังมีตาอ้อยแล้วก็มีหน่ออ้อยที่พร้อมจะงอกอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็ขึ้นจะโผล่มา เรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอเราตัดทำสาวแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย ตัดทำสาวแบบนี้ก็ เนี่ยครับเราก็ ปล่อยให้มันงอก นะครับปล่อยไว้ให้มันงอก ก็สักพักหนึ่งก็ไม่นานนะครับมันก็จะงอกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะงอกมาเรื่อยๆแล้วก็ พอโตหน่อยหนึ่งอายุก็ประมาณ1เดือนนะครับประมาณ1เดือนเราก็ สามารถใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบหลุม ลงไปนะครับเพื่อให้อ้อยเจริญเติบโตกันต่อนะครับเป็นตอ ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆดูแล้วนะครับวิธีทำอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันก็อยู่ที่ความจำเป็นด้วยนะครับว่า อ้อยเราเนี่ยมันลอยหรือเปล่านะครับมันขึ้นโคนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าอ้อยขึ้นโคนก็จะมีปัญหาในการล้มนะครับแต่ว่าถ้าอ้อย ขึ้นมาจากส่วนลึกก็ ไม่ได้ ลอยอยู่นะครับไม่ได้ขึ้นโคนก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องตัดทำสาวแบบของผมนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นโคนแล้วมันลอยแล้วนะครับ เราก็ สามารถทำแบบนี้กันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็พิจารณาเอาเองนะครับ ดูความจำเป็น นะครับว่าเราจำเป็นต้องตัดล้างกอไหมจำเป็นต้องตัดทำสาวไหมหรือว่าเราจะตัดเฉพาะต้นแก่แล้วก็ ไว้โนนะครับไอ้นั้นก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับ เนี่ยครับนี่ของผม เนี่ยมันขึ้นมาไอ้ที่ลอยเนี่ยผมตัดออกหมดนะครับนี่ต้นขนาดนี้ นี่ก็ตัดออก เพราะว่ามันขึ้นมาผิวดิน เนี่ยพอเราเลี้ยงไว้เดี๋ยวมันก็ล้มนะครับเดี๋ยวมันก็ล้ม แล้วก็การเจริญเติบโตก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ตัดออก นะครับในแต่ละต้นนะครับหน่อใหม่ที่งอกมาเนี่ยครับ ก็ตัดออกกันแบบนี้ นะครับ เอาละครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกัน นะครับ ก็ ย้ำนะครับดูหลายๆช่องนะครับดูหลายๆช่องแล้วก็พิจารณาดู นะครับดูคลิปหลายๆคลิปหลายๆเจ้าที่ก็ทำนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนอย่า เอาของผมเป็นตัวหลักนะครับเพราะว่า ผิดหรือถูก ก็ไม่สามารถตัดสินได้นะครับแต่อันนี้ผมก็ทำกัน เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือสไตล์ของผมเองนะครับที่ทำอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าอ้อยเนี่ย โดยเฉพาะ สุพรรณบุรีหนึ่งอะไรแบบนี้ไม่ทุกสายพันธุ์นะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นสุพรรณบุรีหนึ่งอันนี้ก็คือต้นเขาจะสูงยาว นะครับจะสูงยาวทีนี้ถ้าสมมติว่ามันอยู่ตื้น ขึ้นมาผิวดินมันก็จะมีปัญหาเรื่องล้มเวลาลมแรงแล้วฝนตกหลายวัน นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องล้มก็ผมเองก็ตัดปัญหาไปก่อนนะครับเลี้ยงให้มันอยู่ลึก แล้วก็เราก็กลบดินทีหลังมันก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องล้ม อันนี้เป็นที่รับลมด้วยนะครับเนี่ย นี่รับลมนี่ต้นเอ็นนะฮะนี่เห็นไหมต้นเอ็น ลมแรงนะครับเวลาหน้าฝนลมแรง นะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ว่าไม่ถูกอกถูกใจ เพื่อนๆที่ได้ดูกันนะครับ อาจจะพูดจาอะไรที่ไม่เข้าใจ นะครับยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ พยายามถ่ายทอดสิ่งที่พอรู้ งูงูปลาปลานิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆที่มือใหม่บางครั้ง ก็ได้เข้าใจกันนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ